ยังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับวันนี้นะครับเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกนะครับของภาคเรียนที่2นะครับของโรงเรียนต่างๆนะครับทางด้านของนักเรียนและก็ครูนะครับก็พร้อมเพรียงกันแต่งกายไว้ทุกข์ถวายความอาลัยพระพันปีหลวงครับ โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขต 3 จำนวนกว่า 200 คน รวมทั้งโรงเรียนในสังกัดอื่นๆได้เปิดทำการเรียนการสอนพร้อมกันทั่วทั้งจังหวัดโดยมีหน่วยงานความมั่นคงได้มีการจัดกำลังคุมเข้มโรงเรียนพื้นที่เสี่ยงเน้นความสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยขณะที่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษที่ประสบนิกรทั่วประเทศได้ร่วมกันถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พร้อมใจกันแต่งกายไว้ทุกข์ด้วยชุดสีดำขาว ชุดเครื่องแบบปกติขาวสวมปลอกแขนสีดำเป็นระยะเวลา1ปีพร้อมกับลดธงครึ่งเสาเป็นระยะเวลา30วัน
ขณะที่นักเรียนต่างก็ติดริบบิ้นที่เสื้อเพื่อเป็นการแสดงถึงความไว้อาลัย อย่างที่โรงเรียนบ้านท่าสาบตำบลท่าสาบเขตรอยต่อเมืองยะลา ได้มีบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยนำบุตรหลานมาส่งที่โรงเรียน โดยมีคุณครูค่ะคอยรับส่งนักเรียนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของโรงเรียนร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดรักษาความปลอดภัยครู คอยดูแลรักษาความปลอดภัยตามมาตรการรปภ.ครูให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ทั้งบริเวณด้านหน้าโรงเรียน การลาดตระเวนเส้นทาง การเดินทางไปกลับโรงเรียน เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้น สร้างความเชื่อมั่นให้กับครูบุคลากรนักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งทางหน่วยความมั่นคงได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยเฝ้าระวังการก่อเหตุในทุกรูปแบบ และเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของพื้นที่และพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะชุดรปภ.ครูเพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุและเป็นการลดการสูญเสียค่ะ